รวมพลคนขยันมาดูกันว่าข้อนี้ใครตอบถูกบ้าง เดี๋ยวพี่เฉลยไปดูกัน มาลองแก้กันว่าข้อนี้เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันถามหา y เราก็ต้องจัดรูปให้มันเหลือแค่ y เนาะ อ่ะ มันจะได้คิดได้ง่ายขึ้น ลองดู อันดับแรกเนี่ยพี่ก็จะจัดให้มันมาอยู่ด้านบนเหมือนกันบรรทัดเดียวกันแบบนี้จะคิดง่ายกว่า แต่ทีนี้ y ยกกำลังลบหนึ่งมันมาจากไหน มันมาจากตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วถ้า y เฉยๆเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ y กำลังหนึ่งนะ เออจำได้ไหมที่พี่เคยบอกว่า ถ้าเราจะย้ายข้างล่างขึ้นมาด้านบน บรรทัดด้านบนเนี้ยจากหารเปลี่ยนเป็นคูณ จากบวกเลขยกกำลังบวกเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบด้วย ใครใครอยากฟังแม่นๆเนี่ยไปลงดูละเอียดที่ Math for Physics คอร์สเรียนพี่ได้นะ หรือว่าดูคลิปนี้ซ้ำอีกรอบนึงก็ได้ อ่ะ พี่ทำคลิปสอนเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างหลายข้อเลยไปดูนะ และทีนี้ก็ตัด y ข้างล่างทิ้งได้เลย เอาแค่เลขยกกำลัง มันจะได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าฐาน y เหมือนกันไม่คิดนะคะ สุดท้ายพอจัดได้แบบนี้ ถ้าใครไม่ถนัดทำเหมือนพี่ก็ได้ ทำให้เรียงเหลือ y ตัวเดียว แล้วค่อยสลับซ้ายขวารอบเดียว มันจะได้ไม่สับสนตัวเลขนะคะ อ่ะทีนี้ y กำลังสองเหลือให้เหลือ y ตัวเดียว มันก็เลยได้กลายเป็นบวกลบหนึ่งใครจำได้ไหมครูสอนไปแล้วนะเรื่องนี้พี่มีสอนละเอียดอยู่นะ ใครไม่เข้าใจบอกพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปเพิ่มให้ ทุกคนลองหาข้อนี้พี่หน่อยว่า y เฉยๆมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เป็นการบ้าน ลองดูจะได้เก่ง